แขนสวยแล้วข้างหนึ่งตอนนี้
เฮ้ยชิดหูได้แล้ว
แขนสวยแล้วข้างหนึ่ง
เฮ้ยชิดหูได้แล้ว
ชิดหูได้แล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวแค่รูปเห็นไหม สวัสดีครับนะตอนนี้เราอยู่ที่นะครับค่ายจิตอาสานะครับเรามีผู้ป่วยหนึ่งท่านนะครับ เดินมาหาพี่นัทด้วยอาการเจ็บขานะครับตอนนี้โรคลามนะครับ ลามมาเป็นทั้งตัวแล้วดูสภาพนะครับสวัสดีครับนี่คือพี่บุ๋มปนัดดานะครับ นะครับแล้วเราจะดูนะครับว่า
อาการปวดเท้านิ้วซ้ายนิ้วก้อยเท้าซ้ายจุดเดียว
ตอนนี้ทั้งตัว โรคลามนะครับโรคลามโรคงอกอ่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไลฟ์ช้าก็ยังได้ละเดี๋ยวให้หมอออยถือให้หน่อย
ใช่ครับ แล้วก็ปล่อย แขน ตึงมาก ที่หนีแล้วแขนลอยเลยแขนลอย
ครับ ผมก็เรียนรอดอที่นั่นแหละ
ได้ ตอนนี้หนีไม่ได้ เดี๋ยว
ให้หลานชาย รอหลานชายไม่ยอมเรียนตอนนี้เขาต้องเกณฑ์ทหารละ เขาไม่อยากตัดผม
แขนหมดแล้ว
เด็กเขาหลงหล่อแล้วหลงหล่อใช่ แต่ว่าสมัยผม ผู้ชายมันเรียนรอดอกันหมดเลยครับของทั้งชั้นปีมปลาย
มันตึง ตึงบางที่หูแล้ว มันก็คิดไม่ได้มันตึงนะ คิดได้แล้วก็ต้องวางตึงด้วย ต้องให้ลอยให้มันลอย ขนาดเลยขนาดเลย
แต่โรคเนี้ยตอนเนี้ยหาแล้ว โรคเพิ่มที่หนักที่สุดน่าจะขมวดคิ้วนี่แหละ
ฉันเป็นโรคแบบชอบที่สุด
ตอนเนี้ยพี่ไม่ได้ปวดแขนอย่างเดียวแล้วครับ
ปวดหวังคิ้วมาก
ใช่ ติดกันแล้ว10 ครั้งนะ
อยู่ตรงเนี้ยที่เดียว
คือสงสัยมากอะทำได้ไงอะคือไม่ได้นวดไม่ได้ดึงเหมือนคนอื่นเลย
ไม่ได้นวดเลยไงครั้งที่แล้วผมยังกดนะ
แขนสวยแล้วข้างหนึ่งตอนนี้
เฮ้ยชิดหูได้แล้ว
แขนสวยแล้วข้างหนึ่ง
เฮ้ยชิดหูได้แล้ว
ชิดหูได้แล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวแค่รูปเห็นไหม
5 นาที
แค่รูป
ยังไม่แน่แต่ยังไม่แน่คือ
ยังไม่แน่พื้นเห็นไหมแค่รูปนะครับ ฮะเกาเกาเกา
ไม่ได้แบบกายภาพ
ใช่ไม่ได้นวดไม่ได้ active
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดึงไม่ได้บิดไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วก็เกาๆอ่ะ
ใช่ครับเนี่ยปัญหาคือเกาๆเนี่ยนะครับ
เจ็บด้วยเหรอครับ
ประเด็นนี้คือเกาๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเกาๆเนี่ย FC ผมเข้ามาดูเต็มเลยนะเกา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 แล้วหาย
จริง ถ้าแบบใครที่แบบพวกคนเจ็บนะคะ คนเจ็บหรือว่าแบบ สูงวัยอย่างดิฉันนะคะ
สูงเลยฉัน
แม่ นะคนนี้พูดดี
นะอยู่เป็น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 
คนนี้พูดดี แต่เมื่อกี้คือเห็นไหมว่า แต่เมื่อกี้เห็นไหมว่าก่อนเริ่มคือ
ขาแข
ขา
นลงไม่ได้
คือผมเป็นคนที่ไหล่ตึงมากเพราะว่าเราอุ้มลูกด้วยแล้วเราก็แบกข้าวสารด้วย
โอ้แบกข้าวสารออกหน่วยนะครับ
เพราะไอ้พวกนี้ช้า
อ่ะผม
อ๋อช้าไม่ได้ดั่งใจ ดูข้างนี้ดูข้างนี้ดู นี่เห็นชัดเจนนะ <laughs> นี่ ชัดเจนพิสูจน์ทราบนะครับ จริงเดี๋ยวให้ถ่ายรูปให้พี่เขาดู
เดี๋ยวลองยกเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู ตอนนี้อาจจะเป็นแม่นาคก็ได้นะแขนยาวไม่เท่ากันแล้ว
ถ่ายรูปให้เขาดูหน่อยพี่บอย
อีกข้างหนึ่งมันหดไงครับมันก็เลยสั้นไงครับ
ฉันยื่นสุดแล้วนะ
ใช่ อันเนี้ยก็ยังไม่ได้ทำไงข้างเนี้ยทำแล้ว
ตอนนี้แขนมันยาวกว่าเดิมนะ
สังเกตว่าเนี่ยจะ มีรอยแดง
เห็นไหมว่านี่เราคือเราต้องพิสูจน์ทราบนะ
แล้วรอยแดงมาจากที่ครูเขาเกาแค่นั้นนะ
แต่มันก็หาย
แต่เหมือนจะหนักอ่ะ
เดี๋ยวก็หาย
คือเข้าใจว่าเหมือนจะหนักแต่จริงๆความรู้สึกไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ได้เจ็บเลยแต่เหมือนว่าเขาเกาอ่ะ
อย่างนั้นเราจะปล่อยให้อีกข้างหนึ่ง สั้นๆไปก่อน
ไว้อย่างนี้
อ่ะ อย่าสิมันก็ได้เกียงสิครู
ครับพร้อมยัง
อ่ะพร้อมอ่ะทำเห็นไหมว่าอีกข้างหนึ่งหนูชิดหูได้
ใช่อีกข้างชิดหูไม่ได้ครับ
นี่คือยืดสุดแล้วนะไม่ได้นั่นเลยนะนี่หนูได้แค่นี้จริงๆเนี่ย
นี่ เอาไม้ เดิน
นี่คือฝืนอันนี้คือฝืน อันนี้คือฝืน
พร้อมยัง พร้อมแล้วโอเค
เอาเลยครับได้เลย
พร้อมแล้วจับ
มา ทีนี้ หมูเป็นคนหนึ่งที่ถ้าไปถามเดี๋ยวนะจะมีน้องคนหนึ่งที่เป็นหมอนวดที่มานวดที่เนี่ย
อ่าฮะ
ชื่อบูเก้หนูเรียกเขาบูเก้
อ่าฮะ
เขาไปนวดที่บ้านหมูประจำแทบจะทุกคืน หมูเป็นคนหนึ่งที่ติดนวดมาก
อือหือ
เพราะว่าเราทั้งทำงานทั้งใส่ส้นสูงทั้งวิ่งพื้นที่ทั้งอุ้มลูกเนาะ
อืม
ทีนี้ พอดึกๆก็ไม่รู้ทำอะไรก็เรียกนวดทุกวันด้วยความปวดขาปวดฝ่าเท้าแล้วก็เน้นแบบฝ่าเท้าเป็นชั่วโมง เดี๋ยวนี้ แล้วก็เดินมาด้วยอาการเดิมคือเมื่อวานอ่ะเจอพี่เขาแล้ว
อืม
นะคะเจอครูเขาแล้วแล้วครูเขาช่วยแบบครึ่งนึงคือแบบตัวเนี้ยเดินได้ปลอเลย
อ๋อ
แต่มันก็ยังค้างพอกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนึกภาพออกใช่ไหม
อือหือ
มันก็จะมีอาการแต่ที่งงวันเนี้ยคือครั้งแรกในชีวิตคือ
วันนี้คือโดน ที่ไม่ได้นวดใช่ไหมมันลูบๆเอา
อันนี้อาจารย์นัทเนี่ยเขาก็ทำแบบกระสิน
อืม
ซึ่งดิฉันก็เป็นกระสือเนาะเราก็แบบ
<laughs>
เราก็ต้องมาพิสูจน์ของ ซึ่งแกเกาอย่างเงี้ย
เอา
เกาเหมือนแมวลูบๆอ่ะเหมือนลูบๆเนี่ยจักรจีอ่ะจักรเดียม
ไม่
ปล่อยให้อ่อนนะแม่หมอ เดี๋ยวก็จะอ่อนแบบนี้
จักรเดียม
แล้วก็เดียมนะ
ใช้คำว่าจักรเดียม ไม่ได้อะไรไม่ได้กดไม่ได้บิดไม่ได้อะไรเลยอ่ะแต่ก็เกาเกาเกา โดยความที่คำว่ากระสิน งงมากเลยอ่ะแล้วก็ คือจากถ้าตึงๆก็เนี่ยยืดได้อะไรได้ก็ เห็นปะ
เห็นอยู่ครับเนี่ยกำลังยืดนะแขนกำลังจะยืดออก ในกล้องนะที่เห็นอยู่นะแขนกำลังจะยืดออกครับ
อีกนิดเดียวก็หยิบมะนาวได้ละ
ตอนนี้เท่ากันแล้ว
<laughs> ตอนนี้คิ้วมันหด
ตอนนี้ที่ไม่ยืดคือคิ้ว
อืม
คิ้วกำลังขมวด
ใช้เบาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบยังไงให้เจ็บซะบ้าง
นี่เจ็บสะบ้างด้วยนะ
ไม่
<laughs> พี่เจ็บสะบ้างด้วยนะพี่นัทบอกว่าเจ็บสะบ้างนะ
เจ็บซะบ้าง ดูสิ
ฉันจะเสกคาถา
อ่า ถ่ายรูปให้พี่เขาดูหน่อย
แขนสวยไหม
ต้องมาเหลี่ยมนี้พี่บอยอ๋อโอเค
ด้วยมันก็แตะพื้นไม่ได้
เออปิดได้แล้ว
อืม
อืม
จาก
ข้างหลังช่วยทั้งอะไรช่วยอะช่วย
เนี่ยจากตอนแรกอย่างนี้
เออ
โอ้
เอาแขนลงปวดไหม
สบายหรือปวดหนอ แจ้งอาการ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย
พอขึ้นไหม
เบา
ต้องกลับบ้านไปยืด
ใช่ต้องกลับไปยืด
ท่ายืดจะมีท่ายืดกับผนัง
แล้วเป็นคนที่คอยืดไปข้างหน้าแล้วแก้ยังไงอ่ะ
อ่า ออกกำลังกายครับ
อ่ะนั่งครับผมดูบ่าให้นิดนึง
มานั่ง
ไปบ่า
คอยืดไปข้างหน้าหลังค่อม
ฮะใจเย็นปิดแล้ว